เอ๊ะเราว่าแดนเซอร์ปกติเขาก็ทำงานมานานแล้วนะเดี๋ยวนี้ตรวจเข้มมากเลยเนาะ
วันนี้ผมไม่ตรวจวันนี้ส่งน้องตุ๊กกี้ไปตรวจแทน
จริงๆแล้วตัวหนูไม่ได้มาตรวจค่ะคือตัวหนูมามาช่วยดูเพราะว่าเผื่อใครเจ็บใครไข้หนูจะได้แทนที่เขาได้
เข้าสู่เกมของเราแล้วกัน
จริงๆเอออ้าวตรงนี้นะคะเราแข่งกันสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
มาเกมของเราวันนี้ ง่ายๆอีกแล้ว
ง่ายอีกแล้ว
ง่ายๆเลย
ง่ายเนาะ
ก็มีเส้นสตาร์ทอยู่สองฝั่ง
แล้วยังไงคะ
นะจับคู่เสร็จแล้วก็มีตัวแถมอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นทีมหนึ่งก็จะมีสามคนครับสามคนก็จะเป็นหนึ่งทีม
ค่ะ
สามชาติที่เหลือก็จะมาเป็นคู่แข่งอยู่ฝั่งข้างโน้นนะฮะก็ว่ากันไปวิธีการแข่งก็ส่งตัวแทนลงมาเราต้องการห้าครั้ง
เอาห้าครั้ง
ครั้งที่หนึ่งคือคุณต้องเล่นครบหมดสามคนถูกไหมก็ส่งตัวแทนมาสามชาติก็ส่งตัวแทนมาจากเส้นสตาร์ทมาปั๊บก็ผ่านเส้น สะพานแดง
สะพานแดงอยู่
สะพานเหลืองแล้วเราก็กลิ้งมาห้ามเดินห้ามวิ่ง
ไม่ให้เดิน
หรือคลานก็ได้
กลิ้งหรือคลาน
แล้วก็มาที่นี่ให้ถึงเส้นตรงกลางเร็วที่สุดเพราะมีถาดอยู่หนึ่งถาด นะจับได้ปั๊บอีกฝั่งหนึ่งก็จะจับไม่ได้
ครับ
เราได้ปั๊บเราก็ตีซะตีเบาๆตีตรงไหนก็ได้พอตีแปะ
ถือว่าเป็น
แปะได้ก็ถือว่าได้หนึ่งคะแนน อ่ะอย่างนี้เห็นไหมมาแยกกันละใครที่หยิบได้ก่อนก็เป็นฝ่ายตี
ได้ก่อนแล้วมีวิธีตีป่ะมียังไง
รองเท้า
ต้องตี ก็บอกก่อน
ถ้าตีเบาๆตีแรงๆได้หมด
ถ้าใช่อย่างนี้เจ็บโอ้เจ็บ
อย่างนี้เราอย่าทำ
ก็อย่างนี้เจ็บเขาบอกว่าดัง
ไหนลองสิ
อ่า
อยากเล่นตลก
เสียง
ไม่เจ็บเลย โอ้
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ อย่างนี้
เลยลืมเลย
จะตีจะตีแรงตีเบาก็แล้วแต่คนที่ถือถาดแต่ที่บอกว่าห้ามเดินห้ามวิ่งให้กลิ้งมาเนี่ยรู้หรือไม่เราไม่ได้เปิดตานะ
ห้ามเดินห้ามวิ่ง
เราปิดตาด้วย
เอออุ้ยเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้อง
คลำ
ไฟ
เอาเอง
คว้าหาถาดเอาเอง
ครับผม
เพราะการเลือกคู่มีผลหนึ่งสองสามเลือกเลยครับไปเลย
ไม่รอแล้วโอ้โห
ไปเลือก
ลงเลือกยัง
พระแพง
พระแพง
คู่พ่อไหม ให้เพื่อนลูกชายครับ เพื่อนน้องเดียววงซิก
โอ้โห
แหมหนุ่มๆนี่เลือกทุกที่ตลอด
นี่นี่หนุ่มๆไปแตะปั๊บเอามาแนบแก้มเลยนะ
เออ
แหม เอาตกลง
ผมเหนื่อยไหมเนี่ย
คุณหม่ำเหลือ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ต้องการห้าครั้งนะฮะห้าครั้งตีได้สำเร็จมากกว่ากัน หนึ่งถ้าตีก่อนก็เป็นคะแนนถ้าตีไม่ได้ก็อดใครคะแนนมากกว่าชนะเวลาไม่ต้องจับว่ากันทีละครั้งเลย
ของหนูน่าจะเป็นบิ๊กเนี่ยค่ะคนแรกที่เล่นค่ะคู่หนูเลยค่ะ
ครับน้ามาวิกตุ๊กกี้
ค่ะ
คุณหม่ำทีมเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณเท่งคุณโหน่งเอาไปอยู่ฝั่งนี้ครับ
วายดูพูด
นี่
ไปสองคนด้วย
เออมาเลยครับ
วิ่งดิเท่งวิ่งทำงานน่ะ
อ่า สองเจอสามก่อนนะฮะงั้นที่เหลือเราเป็นกองเชียร์อยู่
ครับผม
เจอถาดแล้วเปิดตาได้นะครับกติกาปิดตาเสร็จปั๊บไปสามท่าปิดตาเป็นไงครับส่งตัวแทนเป็นหนองนะฮะห้ามเดินห้ามวิ่งก่อนก่อนจะกลิ้งหรือคลานไปเจ้าหน้าที่หมุนครับ
พี่พี่พี่
สาม สี
เออ่
ห้า
หันหน้ามาให้ด้วยหันหน้ามาด้วยพร้อม
อ้าว
ไปครับ
ไปเลย
เอาละครับ เร็ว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 ใครเจอถาดก่อนเร็วเร็วเร็วเข้าเร็ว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 ไปเร็ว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 ก่อนใครถึงถาดก่อนใครถึงถาดก่อนได้ก่อน ถึงถาดก่อนได้ก่อนนะครับ ถึงถาดก่อนได้ก่อนเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วไปเร็วถึงถาดก่อนได้ก่อน ถึงถาดก่อนได้ก่อน ถึงถาดก่อนได้ก่อน
แล้วยังไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลย โอ้
โอ้
ย
โอ้มีลูกตา
ไม่รู้ รออะไรอยู่
อ๋อ
รออะไรอยู่ก็ไม่รู้บอกใครถึงก่อนได้ก่อนครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะครับครั้งที่สองใครครับตุ๊กกี้
ตุ๊กกี้ค่ะ
ตุ๊กกี้เป็นแห้งนะฮะ
คู่กันคู่กัน
ปิดตาเจ้าหน้าที่หมุนห้ารอบครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าเอาละครับพร้อม
ห้าม
ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วอย่าช้า
เขา
โอ้โห
เขาตีตั้งนานแล้วโอ้ย
ตกลงที่สอง
อ่ะตุ๊กกี้ได้ไปค่ะ
ได้นะ อ่าได้มาหนึ่งครั้งแล้วนะ
แล้ว
ครั้งที่สามในห้าครั้ง
คานก็ได้กิ้งก็ได้
ได้หมดครับอย่าวิ่งอย่าเดินเท่านั้นเองหมุนห้ารอบครับเจ้าหน้าที่มาหมุนครับหมุนส่อง
หนึ ง สอง
สาม
สี่
สี่ ห้าเอาละครับไปให้ถึงเลยนะพร้อ
ห้าพร้อม
เดี๋ยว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 
ม ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
ขวาขวาอยู่ขวา
อะไร
เอาละสามครั้งพลาดไปครั้งเดียวนะได้มาสองครั้งครั้งที่สี่ตัวแทนเลือกมาหนึ่งคนใครก็ได้ครับ มาปรึกษาตัวเองอ้าวบิ๊กแก้แก้ตัวนะฮะ
แก้ตัว
ปิดตา
อันนี้รู้แล้วเมื่อกี้รู้แล้ว
คุณเลือกตัวแทนหนึ่งคนใครก็ได้ครับ
ให้บิ๊กแก้ตัว
เอาละเอาละปิดตาแล้วนะฮะอ้าวเจ้าหน้าที่หมุนครับห้ารอบ
พี่บอกบอกทิศผมด้วยนะ
สาม สี่ ห้าเอาตั้งหลักดีๆนะครับพร้อมเอาเร็วๆนะครับพร้อมไปเร็ว ยังไม่ได้นะฮะ เอ้า ครั้งที่ห้าใครครับ อามัมนะฮะ ทีมนี้ได้ไปแล้วสองว่าจะเป็นสามหรือจะหยุดอยู่แค่สองนี่สุดท้ายแล้วนะมัมนะปิดตานะครับเนื่องปิดตานะครับ เอ้าเจ้าหน้าที่หมุนห้ารอบนะครับ เอาละครับ หมุนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เอารอจังหวะนะครับพร้อมไปเอาละครับเร็ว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  สรุปทีมคุณบิ๊กนะครับ
อ่ะได้ไปสองครั้ง
สองครั้งเอาละ
สองในห้า
สองในห้า
หนึ่งสองในห้า
ที่เหลือเนี่ยถ้ามากกว่าสองชนะถ้าเป็นสองหมดก็ได้คะแนนหมดนะฮะ
เป็นถาดเป็นถาด
เอาละ มา จับคู่ใหม่คู่ที่สองใครครับ
บอลเรามา
โอเคอ้าวมา
เลยลุยเลย
มาขอเลยครับตุ๊กกี้กับโนจะเป็นผู้แข่งครับเอาละครับปิดตาบอลเริ่มก่อนเลยนะครับเอาเจ้าหน้าที่หมุนห้ารอบครับหมุนครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า เอาละครับตั้งหลักไว้ก่อนนะครับพร้อม ไปลุยไป
คุณบอลโลกไม่ได้ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะต้องการห้าครั้ง
ยาวพอ
ครั้งที่หนึ่งไม่ได้เอาครับคงมาเร็วยังไงเด็กคู่นี้
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรี
เอาละแก้แค้นปิดตาเรียบร้อยหมุนห้ารอบนะครับหมุนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขอจะไว้แล้วครับพร้อมไป
ไปเร็ว
ครั้งที่สาม ครั้งที่สามเป็นเท่งนะครับปิดตาแล้วเรียบร้อยหมุนห้ารอบนะครับเจ้าหน้าที่มาหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่
ตรงๆนะ
ห้าเอาละครับเรียบร้อยนะครับพร้อมไป มาส่งใครครับตอนนี้อันนี้เลือกได้แล้วเพราะว่าครบแล้วตกลงบอลนะฮะครับผมเอาเจอใครครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ลงมาค่ะลงมา
เอาละเจอโหน่งครับ ปิดตาเรียบร้อย เอาละเจ้าที่หมุนครับมา นับหนึ่ง สอง ห้าเรียบร้อยนะครับพร้อมไปหมุนนะครับ ขวาไว้ขวาไว้อีกเดียวยังไม่ได้ ยังไม่ได้สักครั้งนะเอาให้มันสะใจสักครั้งนะ
โอ้โหพวกคุณที่ผ่านมายังไม่สะใจอีกเหรอ
พร้อมหมุนเลยครับหมุนเลยครับหมุนเลยหมุนหมุนหมุนนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าไปลุยนะครับ
โดนขอบ
ขอบอ่ะขอบ ขอบคุณแต่ยังไงทีมคุณบอลห้าครั้งแล้วก็ยังไม่มีผลถึงแม้ว่าได้ครั้งนี้ก็ยังแพ้ทีมของคุณบิ๊กอยู่นะฮะ
ต้องเกินสอง
ได้มาหนึ่งคะแนนไม่ได้อะไร
ต้องเกิน
ต้องเป็นสองอย่างน้อย เอาละมาเอาละครั้งนี้ตุ๊กกี้กับเท่ง
เอาตุ๊กกี้กับพระแพงเลย
คุณโหน่งคุณมัมทีนี้อีกสองครั้งเลือกเอาเอง พร้อมนะครับเอาหมุนห้ารอบนะครับพร้อมหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่
เอาตรง
ห้าเอาละเรียบร้อยนะครับพร้อมไป พร้อม ครั้งที่หนึ่งยังไม่ได้นะฮะต้องการห้าครั้งอ้าวมา มามกระเทศนะครับพร้อมปิดตาหมุนนับหนึ่ง นับสอง สาม สี่ ห้าอ้าวพร้อมไปเอาละครับ เอาละครับไปเร็ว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  เปิดตาได้ครับเปิดตาได้ครับ เร็วไปจนเกือบไม่ได้แล้วอ่ะ
อ้าว
ห้าครั้งมีโอกาสครับถ้าได้อีกหนึ่งป๊บเนี่ยอาจจะตีเสมอได้
เออ
น่าปิดตาครับตรวจสอบครับจะคนที่เหลือคู่แข่งตรวจสอบครับ
ตรวจสอบได้เลย
ตรวจสอบครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
พี่แคนตรวจสอบได้เลย
อ้าวพร้อมนะครับ หมุนเลยครับหมุนนะครับ อ้าวนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่ ห้า เอาละครับไป ไปแล้วครับ ครั้งที่สี่เลือกใครก็ได้นะเอาละ
มันไม่แก้แค้นตุ๊กกี้อ่ะพระแพง
หนูไม่ได้ทำใครค่ะ
หมุนนะครับหมุนนะครับหมุนนะครับนับหนึ่ง
ไม่ถูกไม่ถูก
สอง สาม สี่ ห้าพร้อมไป
อ้าว ไปแล้วแล้วแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
หอมหอมหัวหอมหัว
โอ้ย โอ้ย
หอมหัว
อ่ะอย่างน้อยๆยังสองเท่าอยู่
น้อง
ครั้งสุดท้ายครับอ่ะปิดแล้วนะครับอ่าหมุนตัวนะครับนับหนึ่ง หมุนนับสอง นับสาม ไป ไปแล้วครับ
เดี๋ยว
นึกแล้วมันเหนียวเหนียวอะไร เหงื่อใครมันจะเยอะขนาดนี้แค่เอามาไม่เท่าไหร่หรอกแต่เท่งนะ โยนใส่ตัว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วสุดท้ายนี่เห็นบอกว่าคุณโหน่งเนี่ยจับถาดได้ก่อนเลย
ผมจับถาดได้
ถือว่าจับถาดได้
ให้คะแนนให้คะแนน
ของของพระแพงเลยได้เป็นสามครั้ง
คุณพระแพงได้ไปหนึ่งคะแนนในรอบนี้ค่ะ ไปต่อไปตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่ค่ะ